ช่างเบนรับจบเหมือนเดิมนะครับเบาะซิ่ง
ครับผม
ตัวนี้เป็นวอก้า วอก้า by วอก้าเจ้าสาวของรถซิ่งทุกคันนะครับผมนี่นะครับ ปักหน้าหลังแบบนี้นะ ข้างหน้าก็ปัก by ข้างหลังก็ปัก by นะครับผมกระจกใสแบบนี้นะครับผมข้างหลังเขาจะได้เห็นว่าเราใส่เบาะอะไรนะฮะช่างเบนกำลังจัดการติดตั้งให้นะตัวนี้มันขาตรงรุ่นด้วยนี่
ครับผม
สั่งไปติดตั้งเองก็ง่ายๆเลยนี่
ใช่ครับ
ขันน็อตออกตัวใหม่วางเข้าไปเลย
ใช่
เบลก็ใช้ของเดิมไปด้วย
ใช้ได้ครับ
ต้องเจาะต้องอะไรไหมครับ มีรูให้ไหม
มีครับไม่ต้องเจาะเลย
มีรูให้พร้อมเลยตรงนี้นี่แล้วก็ตัวผู้หมุนใส่มีวงมีแหวนให้ครบแบบนี้ทุกทุกอันเลยเหรอช่างเบน
ใช่ครับ
อ๋อนี่นะครับใช้ตัวเดิมได้เลยไม่ต้องกลัวไฟโชว์เบลเบลใช้ได้เหมือนเดิมนะครับตัวปลั๊กก็สามารถไปเสียบได้เหมือนเดิมตรงนี้ก็ประกบเขานี่แล้วก็ล็อกได้เหมือนเดิมนี่โคตรเฟี้ยวนะครับซิ่งแล้วก็ยังระบบเดิมก็ยังใช้ได้อยู่นะครับผมปรับเอนนอนได้เดินหน้าถอยหลังได้นะครับไม่มีปัญหากับภรรยาแน่นอนนะครับผมตัวนี้ไม่ใช่หลังแข็งปรับไม่ได้นะครับนี่นะครับเบาะเป็นกำมะหยี่นุ่มด้วยนะครับตัวนี้
ครับผม
ผมให้ดูหน่อยแพรมแพรมให้ดูหน่อยเดี๋ยวเสร็จแล้วให้พามาดูอีกทีนึงนะครับ นี่สวยๆเลยนะ นี่นะครับผ้าสวยๆแบบนี้เลยเป็นกำมะหยี่นะครับ เดินหน้าถอยหลังปรับเอนนอนได้เหมือนเดิมเหมือนเบาะเดิมเลยนะครับผมโอเคฝากกันไปเรื่อยเดี๋ยวติดตั้งเสร็จผมพามาดูว่าเป็นยังไงครับอันนี้ติดตั้งใน Jazz จี เค นะครับผมมีรางตรงรุ่นแล้วนะครับผมรุ่นไหนสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ